สบายดี สวัสดีครับผมมื้อนี้เฮ็ดหยังกินเอ้ยมื้อนี้เอ้ย
ตำมาก
ตำมาม่า
ตำบักมา
ตำตำมาตำมากมา
ตำบักมา หิวแล้ว
อ่าสวัสดี สวัสดีก่อน
บ่
อ้าว
คนเศร้า
ใส่แล้วมาม่าเลยเฮ้ย
ชาติยังได้ลง
นี่นะทุกคนนี่นี่นี่พี่น้องโอ้โหลวกเรียบร้อยแล้วต้มผัก เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาม่า
ตำบักมา
แล้วพี่น้องกินต้มจืดนำกันเลย
นี่ตำมาม่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย คิดอยากกิน คิดอยากกินตำ
ตำมาม่า
อืม
เออตำมาม่าแล้วก็ตำปลาแห้ง
ตำไข่
ตำปลาแห้ง
กับข้าวผู้เฒ่า
กับข้าว
ผู้เฒ่า
คนคนทองปรุง
ว่ากับข้าวผู้เฒ่าโบราณ
อ๋อ
ปลาแห้งวะนะตำปลาป่น
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากน้ำเฮานะใหม่
ยังบ่ได้เห็นเลย
บอกคนให้กับข้าวมีอยากน้ำเฮานะใหม่
นี่นะทุกคน นี่นี่ใส่ละพี่น้อง ใส่ครกเลยพี่น้อง
หล่น หล่นมาวะ
โซเลโซเล โคเลโคเลพี่น้องเอ้ย โอ้โหตำมาม่าพี่น้องมื้อนี้แซ่บแน่นอน อันนี้คือหยังผัก กินกับบ่
เจ้าของ เจ้าของถ่ายเจ้าของมาถามเฮาเฮายังไม่ได้เห็นน้ำเออ
นี่ก็ทอดไข่พี่น้อง นี่ก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง กับมักแตง นี่ก็คือแจ่วปลาพี่น้อง ว้า สุดยอดเลยครับผม
หึ
เป็นผัวไปอีก อย่าเพียไอ้น้ำมา
นี่พี่น้องคนตำ
เอาคุยอ่ะชาวบ้านเนี่ย
คนตำ
เอาละเดี๋ยวมันหมุน
เอ้า
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
ตุ้มเทมาตัวเว้ยรู้จักเปล่าสายเปย์
ไปอยู่ไป มึงไปทางเรา
ฮะกูจะเล่น ติ๊กต็อก
เออมึงลินแล้วมึงจะบอก
มันช้ามทุ่มหมดเลยเธอจะได้คลิปหนึ่ง
เราคงชอบชอบชอบ
คลิปสี่มาบวกอีกสี่เป็นแปดทำไมยังอีกสองไปหาเก็บอีกอ่ะ เอาพูดไปว่า
มันไม่มีขนาดนะ เยี่ยมมา
โอ้โห
โอ้ยล้างมือก่อน
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าวกันนะ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่กิน
อ๋อจะฉีดเต็มหมดกู
อุ้ยหนาวเลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย หน่อไม้พี่น้อง
หมูปิ้ง
หน่อไม้
เอาวะ
ตำ
ก็จะมึกได้มึกเลือกเอาสม
ตำมาม่า
แดง
ใส่หมูยอ
เย็น
ใส่ผัก
มะเขือ
นะทุกคนมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆ
มันเข้าที่ตกคอเนี่ย เออนั่นได้กิน
หมูเก่งเลย
ลูกสินค้ากันเลยปะ
ใช่เลยบักเพียนอ่ะ
อยู่บ้านใหม่มันสม
ร้านมึงอะเพียน
พี่เพียน กินข้าว
นั่งลงพี่เคยพี่เพิ่งพี่เจ้า เฮ้ย
อืม
เอามาพี่แป๊ะ
เอา
เอาเพีย
นอนไปกินกันก่อน จวด อืม
เอาไปใส่ปะ
อืม นมถือมา
แรงแรงเลย หมูยอบ่แอม
เหรอ
เอาพอเพื่อนลูกชิ้นปลา
แอบเลยปะ
ปิดก็ไม่เคยถามฮะ
เออ
เบาเสียงเลย
แซ่บบ่ น้องเทียน
เออยังไม่ได้กิน
ปิดก็ไม่เคยถาม ฮะ เรากินข้าวสะดวกสะดวก เขาจะจอด ทำไมชื่อของใครวะ
เย้า
ข้าวโคตรแข็ง
เหมือนมา
ไม่เข้าใจเลยเหรอฮะเราใส่ภาษามือนะ
ข้าวแข็งมาก
ทำไม ทำไมบ้านไม่สายนงเลย อันนี้แค่
น้องไม่แซ่บบ่
ชม
ฮะ
ชมยังชม
ชม
ชมหา
นมว่ากินเนี่ย
อีกจัก
อืมมักแตงเหรอ แตงกับส้ม
นี่นี่น่าจะผม
น้ำหมายถึงผม อะไร มันของกินของเข้าไปสิ
ข้าวแข็งมาก
ไม่ยัง
ข้าว
เข้าตัวอะไร
ครับ นี่หมู อืม
อันนี้หนาว่ะ
อยากเอาไปคนจาก
แซ่บบ่เฮ้ย
เอาหมูกินนะแข็ง
ไม่ยังแข็ง
ข้าว ก็เลยบ่แซ่บ
โทรศัพท์อยากกินข้าว อืมผัดกะเพราใช่ไหม อืม
เป็นได้พัดเผาไข่
แซ่บ
มึงกับแบ่งปันอยู่ก็บวงเปล่าเนี่ย
เอาเลย
เอาเองแหละ บอกพักก็ มาม่านี่คือมันบอกใคร
กินเขาบ่เอิ้นครับ พี่น้องเลยเนาะบ่เอิ้นครับ
คือ
เรื่องพี่น้อง
แซ่บบ่ <laughs> สวัสดีค่ะนี่แหละ มาเด้อค่ะกินข้าว
กูอยากชอบน้ำอยู่แต่กูยานมันเผ็ด นมบ่กิน
แล้วไปมาเถินกินข้าว
กิโล
หมดแล้ว
เออมันจะกิน
ทั้งอย่างอื่น
เอ็นอยากเอ็นชาเลยเฮ้ยเนาะ เอ็นอยากเอ็นชาใช่ป่ะ
เอากินดิ
มึงเบิ่งในข่าวนี่คุกคัง
ฮะ
ข่าว
กินหรอ
ชิม
ให้มาลีบ่
แข็งมาก
ก็ไม่แดงเอาให้มา
ไม่ได้ไอ้ยังก็คือ
ให้มาลีโอ้
อยากให้กินแบบนี้
มามา
แต่ มันแข็งอยู่จนหมด
ฉันจะไปรู้กับเธอหรือ
อืม แซ่บ
เอาไอ้นี่มันคือเปิดได้มันคือเย็นบ่ได้
อันมันอาจจะเก็บความเย็นบ่ได้เดี๋ยว
อาหารเลยแซ่บ
นะ มึงดูกินนี่มีน้ำบ่
มีหน่อยเดียว
กันเอาแข็งหน่อยเดียว
มันอาจจะเก็บความเย็นบ่ใครได้
เออมันบาง
เพียงทั้งมันละลาย
มันสแตนเลสบ่วะ
ก็เลยกันคือ
สแตนเลสแต่มันคือกัน
คือแก้วสีเขียวกูนั่น
คือกันกับแก้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ถ้าอยากแห้งก็
คลิปนี้ก็คลิปกินข้าวตอนสองทุ่ม
อย่าเรียก
ไม่กินแบบผม
คืออะไรวะ
บ๊ายบายไปก่อนนะพี่น้อง